นี่ครับพามาดูครับเดีย๋ยวเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหน้าก็จะได้ไปเข้าเวรครับเข้าเวรตลอดแล้วครับหนึ่งนายเดี๋ยหนึ่งนายจากสามเลยสองจากสองเลยหนึ่งครับเข้าหนึ่งนายก็จะไปปฏิบัติหน้าที่แล้วครับจะได้มาไล่จะได้มาถ่ายช่วงอยู่ในข้อครับความลักของ สายชนน้อยตอนอยู่ในข้อครับทุกๆเช้าเลยครับจะมาถ่ายให้ดูครับทุกเช้าเลยครับนละเป็นขวัญกำลังใจให้กับสายชนน้อยนะครับอย่าลืมฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจะได้มาถ่ายให้ดูอีกครั้งต่อไปจะะได้ไม่พลาด นี่สุดลอครับสุดลอสุดลอสดลอประจำข้อครับอันนี้ก็สุดสวยครับใส่วนน้อยก็ใส่วนใหญ่ครับนอนด้วยกันครับห่างกันไม่ได้นะครับอย่างนี้นห่างกันไม่ได้ครับกลางคืนกัน,นอนด้วยกัน เช้าอยู่ด้วยกันครับห่างกันไม่ได้ครับคู่นี้ห่างกันไม่ได้เลยครับคู่นี้นี่ไม่ยอมห่างกันนะครับ นี่นะครับไม่ยอมห่างกันไม่ยอมห่างกันเลยนะครับคู่นี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี่ส,สวยสุดหลอ่อ น,นอนนอนนอนอาบแดดครับอาบแดดนี่ครับผูช้ชงเวลาอาบแดดหนาวครับหน้าหนาวหนาวมากเลยอันนี้อาบแดดนี่อาบแดดลำไลียงไม่จะตัดต้นงยืมินนี่สักหน่อยนะครับพีนี้ก็ขอแค่นี้กันนะครับอย่าเพิ่งอย่าลืมพากดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ